วันนี้เช้านี้ที่โรงพยาบาลเพชรบูรณ์ สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคน วันนี้ฉันก็มีภารกิจนะคะ หลังจากที่ฉันตื่นขึ้นมาส่งลูกๆไปโรงเรียนเสร็จ ฉันก็ต้องพาท่านสามีไปหาคุณหมอต่อ พอดีว่าท่านสามีของฉันนั้นป่วย เป็นเส้นเลือดหลอดเลือดในสมองแตกอะไรสักอย่างนี่แหละค่ะ แต่ก็ยังคงที่อยู่ คุณหมอเขาก็เลยนัดให้มาดูอาการทุกๆ 3 เดือน วันนี้เราก็มาถึงโรงพยาบาลเพชรบูรณ์ ประมาณเกือบ 10 โมงนะคะ ในใบนัดคุณหมอบอกว่า 8 ถึง 10 โมง ฉันก็มาตั้งเกือบ 10 โมงเลยค่ะ พอดีว่าฉันเป็นคนตรงต่อเวลา แต่ส่วนมากจะสาย สำหรับอาการวันนี้ คุณหมอบอกว่าก็คงยังปกติอยู่ แต่ให้ระวังเรื่องความดัน ถ้าความดันสูงเกินไป อาจจะทำให้เส้นเลือดที่โป่งพองอยู่แตกอีกได้ แล้วมันก็จะต้องได้ผ่า หลังจากที่เราหาคุณหมอเสร็จแล้ว ขากลับของเราก็ได้แวะซื้อถังน้ำที่เมกะโปร เนื่องจากบ้านของฉันนั้น ช่วงนี้ใกล้จะหน้าแล้งแล้ว น้ำประปาก็จะไม่ไหลเป็นปกติ 2 วันมาหนึ่งครั้ง แทบจะไม่ต้องอาบน้ำซักผ้ากันเลยทีเดียว ด้วยความเฉลียวฉลาดของฉัน ในงบประมาณที่มีเงินน้อย ฉันจึงไปซื้อถังน้ำ ถามพนักงานว่า พี่คะ ถังน้ำนี้กี่ลิตรเหรอคะ พนักงานตอบมาว่า ขนาด 20 แกลลอนค่ะ ฉันก็มองหน้าสามี แล้วก็ทำหน้างงๆ 20 แกลลอนคือกี่ลิตรคะ งงมาก หลังจากที่เราซื้อถังน้ำได้สองใบ ค่าเสียหายใบละ 130 บาท สองใบ 260 เราก็ได้กลับบ้านกัน และระหว่างทางนั้นก็เกิดหิวขึ้นมา เลยพากันไปรับประทานก๋วยเตี๋ยว เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือ อร่อยมากเลยค่ะ พิกัดร้านอยู่นายมนะคะ อร่อยและถูกด้วย ชามละ 25 บาทเอง กินเสร็จเราก็กลับบ้าน ถึงบ้านน้ำมาพอดี โอ้แม่เจ้า ถังฉันได้ใช้งานทันทีเลย ฉันก็ไม่รีรอ รีบเอาถังไปรองน้ำไว้ทั้งสองถังเลย แล้วก็ล้างถ้วยซักผ้าซักผ้าห่มซักทุกอย่างล้างทุกอย่างเท่าที่จะล้างได้ เพราะว่าฉันกลัวน้ำมันจะไม่มาอีก ฉันก็เลยต้องทำทุกอย่างให้เสร็จซะก่อน พอหลังจากที่ทำทุกอย่างเสร็จแล้ว ฉันก็ไปทำงานบ้าน ทำงานบ้านเสร็จแล้วเราก็มาทำกับข้าวกันค่ะ วันนี้ฉันทำเมนูต้มไข่ สามีบอกฉันว่าฉันทำเมนูนี้อร่อยที่สุด ไม่มีใครเทียบได้ พอฉันได้ยินอย่างนั้น ฉันก็ไม่รีรอที่จะทำให้กินทันที วันนี้จัดไปเลยห้าลูกเบาๆ อร่อยสมใจไหมล่ะ ส่วนสามีฉันนั้น ก็ได้ทำเมนูแกงอ่อมผักอีนูนเพิ่มอีกหนึ่งเมนู เป็นไงคะ หน้าตาน่าทานไหม แต่ฉันบอกเลยนะว่าความอร่อยนั้น ไม่ได้สู้กับรสชาติของไข่ต้มของฉันได้แน่นอน เพราะไข่ต้มของฉันนั้นอร่อยที่สุด ไม่ว่าจะเป็นลูกทั้งสองคน ก็ได้ตักกินแต่ไข่ต้มของฉัน ไม่ได้ตักกินแกงอ่อมของพ่อเขาเลย พอทำกับข้าวเสร็จแล้ว เราก็มาหาข้าวกินกันได้เลยนะคะ วันนี้กับข้าวของฉันก็จะมีประมาณนี้ เพื่อนๆ พี่ๆ มีอะไรกินกันบ้างคะวันนี้ คอมเมนต์แชร์บอกกันได้นะคะ ส่วนวันนี้ฉันก็มีแค่นี้ละค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน แล้วเจอกันใหม่